สาม เคล็ดลับดูแลผิวสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเป็นฝ้ากระ หลายคนนะคะคิดว่าเรื่องฝ้าเรื่องกระจะเป็นในคนอายุมาก แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้คนอายุไม่มาก ยี่สิบ กว่าๆอันนี้เริ่มมีแล้วนะคะ มีประวัติการมีฝ้ามีกระ เนื่องจากว่าเราต้องดูปัจจัยด้วยว่าสมัยนี้ต่างจากสมัยก่อนค่ะ สิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าก็มีมากมาย เช่นเราก็ทำงานอยู่หน้าจอมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ทั้งหลาย และเคล็ดลับเนี่ยที่เราจะดูแลต้องมีค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้เช็คก่อนเลยว่าที่ผ่านมาเคยทาครีมกันแดดหรือเปล่า หรือว่าทาถูกวิธีไหม เพราะว่าสาวๆหลายคนนะคะ ถ้าอายุไม่มากส่วนมากก็จะทาครีมกันแดดน้อย อันนี้ต้องบอกเลยว่าเพราะว่าไปดูแลเรื่องของการบำรุงซะเป็นส่วนมาก อยากให้หน้าใส อยากใช้ไวท์เทนนิ่ง แต่เรื่องของการทาครีมกันแดดคือทาบ้างค่ะ แต่ไม่ได้ทาแบบจริงจัง การที่ทาจริงจังนะคะ ที่จะได้ประสิทธิภาพคือเราต้องต้องต้องทาครีมกันแดดชนิดครีมให้ได้สองข้อนิ้วชี้แบบนี้ วิธีทาของเกดนะคะ ก็คือสองข้อนิ้วอย่างเงี้ย บางคนกลัวมาก ลงพรวดเดียวคือหนาแล้วก็หนักแล้วก็เหนียว วิธีการคือให้แบ่งทีละครึ่งนะคะ คือทาทีละหนึ่งข้อนิ้ว ข้อแรกก่อน ทาให้ทั่วไปหน้าเลย อีกหนึ่งข้อนิ้วทาทับตาม เพื่อเป็นเกราะคุ้มกันถึงสองชั้น และยุคนี้สมัยนี้คุณเลือกได้ เอาครีมกันแดดที่ไม่มัน ไม่เหนียว ไม่เหนอะหนะ แล้วก็ทาแล้วไม่ได้ขาววอกจนเกินไป ก็จะช่วยได้ แต่ถ้าเป็นชนิดแบบที่ค่อนข้างจะเหนียวหรืออุดตัน อันนี้คุณจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าการทาสอง สองข้อนิ้วแบบนี้บางทีมันหนา มันหนักมากๆ ก็ลองปรับดูค่ะ เลือกครีมกันแดดที่เหมาะกับผิวเรา ข้อที่สองนะคะ สิ่งที่ต้องเช็คคือพอเริ่มเป็นแบบนี้เนี่ย อ่า ต้องระวังในเรื่องของการใช้ครีมขาวไวใสเร็ว เพราะหลายคนเนี่ยไปมุ่งประเด็นว่าพอเห็นละลางๆจางๆ เริ่มเป็นฝ้าเริ่มเป็นกระ ก็หันมาหาครีมที่ช่วยให้ขาวขึ้น ครีมที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยลดเลือนจุดด่างดำมากมาย เป็นพวกครีมขาวไวใสเร็วก็มี ทำให้พลาดไปโดนครีมที่มีสาร ซึ่งหลายเคสนะคะที่มาปรึกษาเรา พอพลาดไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือจากที่เป็นฝ้าหรือกระน้อยๆ เป็นลางๆ เป็นนิดเดียว พอไปใช้ครีมเหล่านี้จะทำให้ผิวเราบางลง เกิดอาการข้างเคียงที่ว่าผิวบางบางคนสิวบุกด้วย บางคนผิวแห้ง บางคนลอกเป็นขุย บางคนก็จะเกิดว่าหน้าแดงเวลาออกแดด สิ่งที่เกิดแบบนี้เป็นสัญญาณเลยว่าผิวจะพังฝ้าคุณจะชัดชัดขึ้น ทำยังไงดี ถ้าพลาดไปใช้แล้วก็ต้องบอกเลยว่ารีบหยุดเลยค่ะ พวกครีมมีสารหรือว่าครีมขาวไวใสเร็วทั้งหลาย แต่ถ้ากำลังเลือกอยู่ ตัดสินใจอยู่ เห็นแบบที่ไวๆว่องไวอย่างนี้นะคะ ต้องหยุดและชะลอไม่เอาค่ะ ตัดสินใจให้ดีๆ เพราะลงกับผิวเราไปแล้ว บางทีมันพลาดไปก็ต้องมาเสียเวลาฟื้นฟูผิวกลับมาให้แข็งแรงอีก เสียเวลามากๆ ต้องระวังในข้อนี้นะคะ และข้อที่สาม ในเรื่องของคนที่เริ่มเป็นตรงนี้เนี่ย เราลองมาสังเกตดู ยุคนี้สมัยนี้สิ่งที่กระตุ้นได้ที่เราใช้ทุกวัน คือแสงสีฟ้าจากจอมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ทั้งหลาย พวกนี้อยู่กับเราเนี่ยทุกวัน มือถือแทบจะเป็นปัจจัยที่ห้าเลย แล้วที่เราพกไปพกมา แล้วเราก็ต้องเช็คไลน์ ดูเฟซ ดูคลิปอะไรต่างๆ พวกนี้เวลาเราเจอแสง ลองดูว่าเราลดแสงลงหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้ลดเลยแสงมันโหมันจัดมากๆ กระตุ้นฝ้าได้ เพราะคุณโดนแบบนี้ตลอดทั้งวันนับจำนวนชั่วโมง บางทีมันมากกว่าแสงแดดอีก เพราะคุณอยู่แต่ในร่มนะในบ้าน ไม่ค่อยออกไปเดินกลางแจ้ง แต่คุณอยู่กับพวกเนี้ยก็ต้องสังเกตดู ทาครีมกันแดดหรือเปล่า แสงไฟลดดีหรือยัง แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของไอร้อนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับ และช่วยดูแลในเรื่องของการที่มีฝ้ากระแล้ว ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระแล้วกลุ้มใจทำยังไง แนะนำตัวนี้ค่ะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารีวิวเยอะมากๆ ของเข้ามาแล้วนะคะ หมดแล้วเป็นล็อตสิบแล้วค่ะที่เข้ามาใหม่ ช่วยลดเลือนเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ เติมน้ำให้ผิว ให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น เปล่งปลั่งขึ้นด้วย ใช้ร่วมกับ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ตัวนี้ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาแล้วจะช่วยให้ออร่ากระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ และก็สบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ที่ล้างหน้าไม่แห้งตึง จัดเลยนะคะ ชุดนี้ที่แนะนำค่ะจาก KETHY